สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถกระบะมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ และคลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งมาพร้อมกับรถที่การันตีกันอีกเช่นเคยค่ะ การันตีคุณภาพนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีกลับสีค่ะนะตัวเครื่องเดิมตัวถังเดิมๆนะคะ เราการันตีคันนี้คัดเกรด A คุณภาพดีจะบอกว่ากระซิบบอกนิดนึงคันนี้เป็นรถขับมือเดียวนะคะ เราไปประมูลมาคันนี้เป็นรถที่เจ้าของเดิมนะคะไม่สามารถผ่อนต่อได้เนาะก็เป็นรถยึดมานะคะ เราก็เอามาให้ลูกค้าคันนี้จะบอกว่าใหม่น้อยมากนะปีใหม่ค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ Isuzu D-Max Highlander นะคะ Cab โฟร์ กระบะยกสูง สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์แมนนวลนะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาสภาพเดิมสวยเลยนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมรอบๆคันเลยบอกเลยว่าคันนี้ราคาป้ายแดงอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ เราเอามาขายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เราไม่ขายค่ะ เราลดราคาลงมาอีกนะคะ เราขายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ปลายๆ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยมากๆนะคะ ผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน นะคะ คันนี้ไมล์จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กิโลกว่าๆเองนะคะ สีเทาดำนะคะ สีเทาดำ สีสวยมากๆนะคะ สี่ประตูการันตีสภาพเดิมสุดๆนะ คันนี้เหมือนไม่ได้ขับอะไรเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะนะคะ ก่อนหน้าที่จะมาเริ่มด้านหน้าน้ำหนึ่งบอกโปรโมชั่นก่อนดีกว่านะคะ คันนี้ยังมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ เด็ดๆ โปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้ายังอยู่นะคะ ดอกเบี้ยนะคะ พิเศษเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า ก็ยังมีค่ะ หรือจะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หก เดือน ก็ยังอยู่ค่ะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถเลือกได้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ โปรโมชั่นไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ก็รายละเอียดนะก็เป็นไปตามที่เงื่อนไขธนาคารกำหนดนะคะ เครดิตดีลูกค้านะ สามารถเลือกได้เครดิตดีคืออะไร เดี๋ยวน้ำหนึ่งบอกท้ายคลิปนะคะ เอามาเริ่มแรกจากด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันค่ะ คันนี้นะคะ ได้เป็นกระจังหน้านะคะ เป็นตัว All New เนาะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจน มีแสงไฟสะท้อนนิดนึงนะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ไฟหน้าไฟโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam แอล อี ดี โปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ คันนี้โฉมใหม่นะคะ ได้กระจังหน้าดูดุดันเท่สวยมากๆค่ะ สีเทาดำนะคะ คันนี้มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันบ้างค่ะนะคะ แม็กนะคะได้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ แม็กหกรูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนด้านหน้าได้เป็นดิสเบรกนะคะ ได้เป็นแม็กสีเงินนะคะ ได้ยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ในส่วนของซุ้มล้อค่ะ สภาพเดิมการันตีเลยนะคะ สภาพเดิมสวยๆเลยนะคะ สวยมากจริงๆ นี่นะคะ น้ำหนึ่งให้ดูเลย ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ปีกนกเดิมๆนะคะ นี่ ปีกนกเดิมๆสภาพสวยไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ เราการันตีให้เลยนะคะ ยางก็ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สภาพเดิมจากโรงงานให้ดูด้านข้างค่ะ นี่นะคะ ก็มีตรงนี้นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ Highlander นะคะ เป็นกระบะยกสูงเนาะ กระจกมองข้างค่ะ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย แล้วก็ที่เปิดนะคะ เป็นโครเมียมค่ะนะคะ มีเบ้ารองกันรอยด้วยนะคะคันนี้ อ่ะ ที่เปิดก็เป็นโครเมียมนะคะ ก็ดูเพิ่มความหรูหราเข้ามาอ่ะ เปิดรถนิดนึง เปิดนี่ค่ะกุญแจจะเป็นประมาณนี้ อ่ะ นี่นะคะ คันนี้นะคะ นี่ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คิ้วกันสาดสีดำนะคะ ที่เปิดด้านนอกก็เป็นโครเมียมนะคะ สภาพเดิมสวยเลย อ่ะ มาดูภายในกันค่ะนะคะ นี่ให้ดูในส่วนของน็อตนะคะ น็อตเดิมนะคะ น็อตเดิมๆ สภาพน็อตเดิมๆเลย ไม่มีรอยครูดรอยไขนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นที่แต้มสีจะเป็นจาก อ่า คิว ซี จากโรงงานมาเลยนะคะ นี่นะคะ สภาพเดิมสวยจริงๆ ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ อ่ะ ให้ดูแผงประตูนะคะ นี่ รอยเดิมๆนะคะ สภาพเดิมสวยเลย อ่ะ นี่ก็คือกระจกเดิม อ่ะ มาดูน็อตตรงนี้กันบ้าง น็อตเดิม เนี่ยค่ะ น็อตเดิม ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้เลย อ่ะ น้ำหนึ่งให้ดูตรงขอบยางประตูตรงนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหม มีรอยเมคอาร์ตคมๆนะคะ เนี่ยค่ะ เว้นช่องไฟได้สวยจริงๆนะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้เลย อ่ะ นี่ค่ะ นะคะ เราการันตีนะคะ สภาพเดิมสวยรถที่น้ำหนึ่งนำมารีวิวนะคะ เข้ามาดูได้เข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ บันไดข้างค่ะนะคะ บันไดข้างสีเงินนะคะ บันไดข้างสีเงิน อ่ะ มาดูด้านหลังฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ให้ดูในส่วนของน็อตรอยต่อต่างๆนะคะ สภาพเดิมสวยจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ ใครสนใจนะคะ อย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งก็สามารถติดต่อสอบถามแอดไลน์มาหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ น้ำหนึ่งให้ดูขอบขอบต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพเดิมสวย อ่ะ อยากดูรายละเอียดตรงไหนก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ นี่ อ่ะ มาดูตรงรอยต่อนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ มาดูด้านหลังกันบ้าง ได้เป็นดรัมเบรกด้านหลังนะคะ ดิสเบรกด้านหน้า ดรัมเบรกด้านหลังค่ะ แม็กสีเงินนะคะ แม็กหกรู อ่ะ นี่ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้เป็นยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ให้ดูใกล้ๆ ซีรีส์ยางคันนี้นะคะ อยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ นี่ ส่วนซุ้มล้อค่ะ ปีกนกเดิมๆ สวยๆ ค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่ด้านหลังด้วยนะคะ น็อตเดิมๆเลยนะคะ นี่ สภาพเดิมสวยจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะ มาดูท้ายกันบ้างนะคะ ที่เปิดด้านหลังเป็นโครเมียมนะคะ โลโก้นะคะ Isuzu D-Max เป็นโครเมียมนะคะ ส่วนด้าน อ่า ด้านขวานะคะ ดี ดี ไอ นะคะ ดี ดี ไอ Blue Power นะคะ ก็เป็นรหัสตัวเครื่อง แล้วก็ในส่วนของกันชนด้านท้ายนะคะ นี่ แล้วก็มาก้มต่ำดูกันค่ะนะคะ พาก้มต่ำดูเลย นี่ ด้านท้าย ด้านล่างนะคะ สภาพเดิมสวยจริงๆ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า นี่ คันนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาเปิดท้ายดูกัน นี่ มาดูด้านท้ายกัน อ่ะ ใส่แม็กไลเนอร์ให้เรียบร้อยเลยนะคะ มีตาสัญลักษณ์ D-Max นะคะ คันนี้ อ่ะ ให้ดูน็อตด้านข้างค่ะ เนี่ยค่ะ สภาพเดิมสวยไหมรอยเมคอาร์ตไม่ได้โดนชนมา ไม่มีบิดเบี้ยวด้านท้ายนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ น็อต นี่นะคะ ไม่มีรอยครูด ไม่มีรอยไข สภาพเดิมสวยจริงๆ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกนะคะ ไม่มีคราบไอน้ำเกาะนะคะ นี่ อันนี้ไฟท้ายเดิม ต่อให้มีเราปรับสภาพให้ทุกคันนะคะ เราจะปรับสภาพให้ลูกค้าทุกๆคันเลย ให้ดูน็อต รอยต่อต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพเดิมสวย น้ำหนึ่งพาดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะ ถ้าลูกค้ายังไม่มั่นใจในคลิปนี้นะคะ สามารถเข้ามาดูได้ แอดไลน์มาหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ โทรมาได้เลย มาทดลองขับได้เลยมา ทดลองลองช่วงล่างได้ อ่า นี่นะคะ มาดูด้านข้างฝั่งนี้ นี่ แม็กนะคะ เดิมจากโรงงานค่ะนะคะ ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ด้านหลังเป็นดัมเบรกนะคะ แม็กหกรูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะ ได้เป็นยาง Bridgestone เหมือนกัน ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะคะ ปีเดียวกับตัวรถ อ่ะ มาดูปีกนกฝั่งนี้กันบ้าง เนี่ยค่ะ สภาพเดิมสวยจริงๆนะคะ น้ำหนึ่งจะรีวิวนะคะ ให้เหมือนกับลูกค้ามาดูเองเลยนะคะ จะให้ครบทุกจุด ถ้าน้ำหนึ่งรีวิวไม่ครบตรงไหน อยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติม ก็สามารถโทรมาสอบถามแอดไลน์นะคะ กระจกเดิมรอบคันค่ะนะคะ ได้เป็นเบาะ ผ้านะ ได้เป็นเบาะผ้า มี ไอโซฟิก ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับคาร์ซีทได้นะคะ อ่า นี่ อ่ะ มาดูด้านหลังตรงนี้ ไม่ใช่ด้านหลังตรงนี้สิ นี่ เปิด ดูอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ อ่ะ ตรงนี้ไม่มีนะ น่าจะอยู่เบาะนู้นหรือเปล่านะ เดี๋ยวน้ำหนึ่ง ก่อนปล่อยน้ำหนึ่งดูแลให้นะคะ ดูอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่เราจะใส่ให้ครบค่ะ คันไหนไม่มีเราใส่ให้นะคะ อ่ะ กระเป๋าจิงโจ้นะคะ มีทั้งสองเบาะเลยนะคะ ทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ ในส่วนตรงนี้ก็มีเนี่ยค่ะ ยู เอส บี ด้านหลังนะคะ อืม นี่แผ่นยางรองมีครบเรียบร้อย อ่ะ มาดูฝั่งประตูกันบ้าง ฝั่งประตูไม่มีโดนชนหนักมาแน่นอน เนี่ยค่ะ บางทีเราก็ไม่อยากงัดเนาะ แต่ว่าบางทีลูกค้าที่ดูคลิปน้ำหนึ่งเขาอยู่ไกลเนาะ เขาก็อยากได้ความสบายใจนะคะ ลูกค้าบางคนเนาะ ลูกค้าของน้ำหนึ่งเนาะก็อยู่ต่างจังหวัดค่ะนะคะ ก็ซื้อรถบางทีก็ขึ้นรถสไลด์ไปเลยเนาะ เราไม่ได้ เอ่อ ลูกค้าบางท่านก็ไม่ได้มาดูรถเนาะ นี่ค่ะ อ่า น้ำหนึ่งก็รีวิวให้ดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจเข้ามาที่เพชรยนต์ได้เลย มาทดลองขับได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครนะคะ ที่อยากได้แล้วไม่สะดวกมานะคะ ก็อยากดูรายละเอียดตรงไหนนะคะ โทรหาน้ำหนึ่งได้เลย แอดไลน์ได้เลยนะคะ น้ำหนึ่งตรงนี้ดูไม่ละเอียดนะคะ แจ้งน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งรีวิววิดีโอคอลแบบส่วนตัวให้ดูตามหลังเลยนะคะ นี่ก็มีเบ้าเสียบกุญแจนะคะคันนี้ อ่ะ ให้ดูภายใน ได้เป็นเบาะผ้าถุงลมนิรภัยสองใบ เบาะผ้าของเขานะคะ ก็ดูแบบสปอร์ตนะคะ เนี่ยค่ะ เบาะแบบดูสปอร์ตเดินตะเข็บได้สีขาวนะคะ โอบอุ้มสรีระคนนั่งได้ดีนะ พวงมาลัย power multi function นะคะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายมือเป็นพวงมาลัยสี่ก้านนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนัง คันนี้เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ทนะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นกระจกอ่าพับปรับมือนะคะ แต่ปรับไฟฟ้า ตรงนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับเป็นออโต้นะคะ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกที่เปิดด้านในตรงนี้นะคะ ก็เป็นวัสดุสีเงินนะคะ ตรงนี้ อ่ะ มาสตาร์ทรถกันดีกว่า แล้วก็หน้าจอนะคะ อ่ะ มาสตาร์ทรถนะคะ ดูในส่วนของเลขไมล์เนี่ยเห็นไหม ไมล์อยู่ที่สามหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบกิโลนะคะ หน้าปัดก็จะเป็นสีขาวนะคะ อันนี้หน้าจอก็จะเจ็ดนิ้วนะคะ แอร์ นี่นะคะ แอร์เป็นแบบ อ่า นี่ก็เป็นแบบกดนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบหมุนอนาล็อกด้วย ตรงนี้ก็จะมีพวก power outlet อยู่ตรงนี้ อันนี้คือ power outlet นะคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะคะก็ มี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อ่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็รองรับนะคะ เอ่อ Apple CarPlay นะคะ Android Auto นี่นะก็รับแล้วก็ที่สำคัญค่ะ มีกล้องถอยด้วยนะคะ มีกล้องถอยด้วย อ่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดเนาะ ก็บางอันนี้ก็คือจะต้องกดขึ้นนะคะ เนี่ยบีบขึ้น แล้วก็ถึงจะเข้าเกียร์ถอย อ่ะ ให้ดูเกียร์ถอย กล้องชัดแจ๋วเลยนะคะ กล้องชัดแจ๋วเลย อ่ะ สภาพเดิมสวยจริงๆนะคะ มาดูข้อมูลรถกันบ้าง คันนี้นะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะคะ นี่ราคาตั้งขายเดิม หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ลดลงมาเลยนะคะ เหลือ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ปลายๆ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ มาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน กิโลกว่าๆนะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะนะ ที่บังแดดมีมีกระจกด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย อันนี้มีพลาสติกอยู่เลยนะคะห่อหุ้มอยู่ ก็มีไฟนะคะ อันนี้ก็ที่ใส่แว่นตานะคะ มีไฟอ่านแผนที่ตรงด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางนะคะ เพดานนะคะ โปร่งโล่งสบายค่ะนะคะ ด้านหลังสบายมากๆเลย ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลย คุ้มจริงๆ คันนี้สีสวยมากๆ สีเทาดำ มาเดี๋ยวหนึ่งพาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนี่ให้ดูด้านข้าง สภาพเดิมสวยจริงๆนะคะ ให้ดูด้านข้างฝั่งนี้ ใครสนใจนะคะ ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะ เป็นกระบะยกสูงนะคะ ตีโป่งซุ้มล้อนะคะ ด้านหน้าดูเท่ดุดันไปอีกแบบนะคะ Isuzu รุ่นนี้โฉมนี้นะคะ ดูสวย ดูโดดเด่นขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็พร้อมกับสีด้วย อ่ะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ เมื่อกี้น้ำหนึ่งลืมพาดูนี่ด้านบนหลังคานะคะ ก็เสารับสัญญาณนะคะ อยู่ด้านบนหลังคาเนาะ ก่อนปล่อยนะคะ เดี๋ยวเรามีการปรับสภาพเช็ดทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่ง ปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องเดิมนะคะ เครื่อง Isuzu ดี ดี ไอ Blue Power นะคะ คันนี้มาพร้อมกับก่อนปล่อยเราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เนี่ยค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้าแจ่มว้าวเลยนะคะ สวยสดใหม่เลยนะคะนี่ อ่ะให้ดูน็อต น็อตเดิมไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขด้านข้างเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ด้านข้างมาพร้อมกับแผ่นเพจ ไฟนะคะ ไทโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไฟเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ โรงงานผลิตนะ เดิมจากโรงงานผลิตเนี่ยค่ะ ไม่มีคานด้านหน้าไม่มีตัดต่อตัดแต่ง อ่ะข้างนี้ก็เป็นไทโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกัน ด้านข้างสภาพเดิมสวยเลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยค่ะนะคะ อ่ะนี่นะคะ ห้องเครื่องนะคะ รอยเมคอาร์ตเดิมๆ กลมๆเลยเห็นไหมคะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ เนี่ยค่ะ รอยเมคอาร์ตเดิมๆ แผ่นเพจนะคะ อยู่ครบ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ มาดูเครื่องมาทดลองขับได้ อยากดูรายละเอียดตรงไหนนะคะ นี่ค่ะ อ่า นี่ ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ กล่องนะคะ เดิมๆ ตัวเครื่องเดิม ปั๊มเดิมๆ เนี่ยค่ะ อ่ะ ก็มีพวกแต้มสีตรงนี้นะคะ จะเป็นแต้มสีจากโรงงาน คิว ซี เนาะ ก่อนที่จะปล่อยออกมานะคะ เห็นไหม ก็จะเป็นสี เห็นไหม ตรงน็อต อันนี้ก็คือเดิมของเขาเลย เห็นไหม ก็จะมีเนี่ยค่ะ แต้มสีสีชมพูนี่ ตรงนี้ก็คือจากเดิมจากโรงงานนะคะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์ของเขา อันนี้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ <laughs> ย้ำอีกหนึ่งครั้ง ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยากออกรถกับน้ำหนึ่งทำยังไงนะคะ อยากออกรถกับเพชรยนต์นะคะ เพียงคุณเตรียมเอกสารให้ครบอยู่ที่บ้านค่ะ แล้วเรามีเซ็นวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ มีวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเอกสารอะไรบ้างนะคะ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทหรือว่าข้าราชการนะคะ ง่ายนิดเดียวเลยนะคะ เงินโอนเข้าบัญชีนะคะ จากบริษัทโอนเข้าบัญชี เตรียมเอกสารแค่สี่อย่างค่ะ หนึ่ง บัตรประชาชน สอง สำเนาทะเบียนบ้านค่ะ สาม นะคะ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ สี่ สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนเพียงเท่านี้ค่ะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ บัตรประชาชนทะเบียนบ้านค่ะ ทะเบียนการค้า หรือสัญญาเช่าที่สัญญาเช่าร้านค่ะ statement ย้อนหลัง หก เดือนค่ะ หน้าร้านชัดเจน หก ค่ะ ถ้ามีบิลซื้อขายของซื้อขายสินค้าเข้ามาร้านนี้ก็คือชัดเจนเลยนะคะ ใครสนใจเครดิตอื่นๆนะคะ หรือว่าอาชีพอื่นๆนะคะ ก็สามารถปรึกษาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ ว่าทำอาชีพอะไรปรึกษาได้เลยค่ะ เครดิตเป็นยังไงก็ปรึกษาได้เลยออกได้ทุกอาชีพนะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษเราก็ยังมีอยู่คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็ม สามารถออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาทได้นะ อยู่ที่เครดิตลูกค้านะคะ เดิมคันนี้ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เราลด เอ่อ เราขายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วเราลดราคาลงมาอีกเหลือ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ปลายๆ ประมาณ เก้าพันแปดร้อย เก้าพันเก้าร้อย ก็เกือบหมื่นนึงแหละนะคะ แต่ถ้าเครดิตดีได้ดอกเบี้ยพิเศษก็จะถูกกว่านี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันหกร้อย นะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็อยู่ที่เครดิตลูกค้าด้วยในเรื่องของดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็อัตราการผ่อนอยู่ที่เครดิตลูกค้าค่ะนะคะ สนใจยังไงก็โทรหาน้ำหนึ่งได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ